สวัสดีครับ ผมป๋องรถขุดทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆมาอัปเดตหน้างานอยู่ที่อำเภอด่านขุนทดครับ หลังจากเมื่อคลิปก่อนผมได้อัปเดต หน้างานที่เรากำลังขุดคลองไส้ไก่ครับ แต่วันนี้ เราได้ทำการขุด สระทรงฟรีฟอร์ม เสร็จ แล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเดินดูสระ แต่ว่า ยังไม่ได้เก็บงานครับเนี่ย พวก คันล้อมยังไม่ได้เก็บเลย ยังไม่เรียบร้อยครับ เนี่ย โอ้น้ำออกสวยมากครับเขียวมากเลย ก็แมคโครของเราก็ทำงานอยู่นู่นครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปเรื่อยๆไปจนถึงรถแมคโคร นะครับให้พี่ๆได้ดูสระก่อนว่า รถของเราได้ทำการขุด เช่นเคยครับตรงนี้ก็เป็น ฝายน้ำครับฝาย โอ้น้ำออกสวยครับเนี่ยครับพี่ เนี่ยพี่ๆครับน้ำออกใสมากเลยเนี่ย โอ้โห ใสมากเลยครับ โอ้น้ำสวยมากเลย ใสมองเห็นพื้นล่างเลยครับน้ำ โอ้ ถือว่าเจ้าของงานโชคดีมากครับ ขุดแล้วน้ำออกสวย โอ้วันนี้ดินไม่เละครับดินแข็งแล้วครับฝนไม่ตกหลายวัน เช่นเคยครับเป็นฝายชะลอน้ำ โอ้น้ำซึมออกเยอะครับเนี่ย ตรงสะดือน้ำของเราก็น้ำออกเขียวมากครับ เห็น พื้นล่างเลยโอ้โหน้ำไหลดีครับ นะครับพี่ๆเนี่ยตรงนี้จะเป็นน้ำกำลังไหลลงครับไหลลงมาตรงจุดสะดือน้ำด้วย ว่าน้ำไหลลงมาจากข้างบนนะครับ ออกมาจากข้างบนน้ำมันจะออกสวย ผมว่าอีกประมาณ2 วันน้ำน่าจะเต็มครับเต็มถึงข้างบนเนี่ย จากสะดือน้ำครับจากสะดือน้ำมาก็จะเต็ม ตรงสันข้างล่าง นะครับน้ำออกโอ้ไหลสวยมากเลย ตรงนี้ชานจะใหญ่หน่อยนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเดินไปดูสระฟรีฟอร์มอีกลูกนึงครับ ที่ รถแมคโครกำลังทำการขุดอยู่ครับ ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยัง เพราะว่าผมก็เพิ่งมาเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะได้ดูพร้อมกันครับวันนี้ เดี๋ยวหาทางไปก่อนครับ หาทางขึ้นก่อน โอ้โชคดีมากครับวันนี้ดินไม่เปียก ปึ๊บ โอ้ ดินไม่เจอฝนตกอย่างนี้ดินแข็ง ส่วนตัวนี้ก็น้องเขียวของเราเช่นเคยครับ อยู่กับน้องเขียวของเรา ครับ พี่ช่างปุ๋งครับนี้ อย่าแกว่งมาทางนี้เด้อหรือพี่เด้อ อย่าสวิงมาทางนี้นะ ดูตูดก่อนครับดูตูด อ๋อยังไม่เสร็จครับเหลือมุมตรงนี้ ส่วนทางนู้นอ่ะเสร็จแล้ว ตอนนี้กำลัง โยกดินอยู่ครับ รถแมคโครกำลังโยกดินเพราะว่า หมดที่วางดิน ดินมันเยอะ ก็ผมก็เพิ่งมาถึงหน้างานเหมือนกัน ครับ เนี่ยครับเราต้องทำการโยกดินตรงนี้ออกก่อนเพราะว่าเราจะเอาดิน ตรงนี้ ขึ้นไปไว้ ถ้าไม่โยกมันจะวางไม่ได้ครับมันจะเต็ม ก็มาทางนี้ฝนไม่ตกครับ ตกเฉพาะแต่วันที่ก่อนวันมาลงงานดินมันก็แฉะ แต่ผมมาวันนี้ดินแห้งครับดินแห้งเหยียบ ไม่แตกเลยครับก้อนดินนี่เหยียบสะดุด อยู่กับน้องเขียวของเรา ดูน้องเขียวเรายกดินก่อนครับวันนี้ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ราคาคุยกันตกลงกันตามแบบงานครับ ตักหน้าดินฝั่งนู้นมาไว้ข้างบนครับ เพราะว่าเราจะ รักษาหน้าดินไว้ให้อยู่ข้างบน โอ้ดินยังติดบุ้งกี่เยอะอยู่ครับ เกือบครึ่งหนึ่งอ่ะมองไปเกือบครึ่งหนึ่งอะครับ ก็พลขับก็ต้องมีไม้เอาไว้แซะบุ้งกี๋ตลอด ดินข้างบนนะแห้งอยู่ครับแต่ดินข้างล่างที่ขุดออกมามันเปียกเพราะว่าดินน้ำมันออก ก็ถือว่าเป็นรถที่มีความเร็วสูงครับตัว โกเบโก้ แล้วก็ประหยัดครับ ตัวนี้ประหยัด ครับหน้างานเรามีแมคโครอยู่คันเดียวก็ ต้องค่อยๆโยกเอาถอยเอาอย่างนี้แหละครับต้องค่อยๆใช้แมคโครโยกไปเรื่อยๆเพราะว่ารถดำวิ่งไม่ได้ครับดินมัน รถดำลงไม่ได้เลย ก็ต้องใช้แมคโครเหวี่ยงเอาครับ ค่อยๆเหวี่ยงเอาไปอย่างนี้แหละ ก็เหวี่ยงไปเราก็จะทำการสลับหน้าดินไว้ให้ด้วยเอาดิน หน้าดินที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งที่รถจะเหวี่ยงไปอ่ะเราจะขุดออกมาไว้ข้างบน เหมือนที่พี่ๆเห็นเมื่อกี้จากมุมนู้นที่พี่ๆเห็นครับ เราก็จะทำการเหวี่ยงตัวนี้ไปไว้ตรงที่เราขุดออก มันก็หน้าดินมันก็จะมาอยู่ด้านบนนะครับ เพราะว่าดินด้านบนมันจะมีธาตุอาหารเยอะอยู่ อ๋อ จะลงมาข้างล่างหรือเปล่าเนาะ น่าจะลงมาข้างล่างครับ ลงไปนี่ปะ เดี๋ยวครับใครจะลงเดี๋ยวผมหาทางลงข้างล่างก่อน เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆลงไป เดี๋ยว เนี่ย ผมลงมาใน ตะพักครับชั้นสองปึ๊บ หรือเป็นชานชั้นสอง ครับเรามาดูข้างล่าง เนี่ยครับ โอ้ เนี่ยครับสะดือน้ำเจาะไปแล้วมันมีน้ำออกอย่างนี้สวยมากแล้วเขาก็จะลงมาเจาะต่อตรงนี้ครับต่อตรงนี้ลากไป ฝั่งนู้น กำลังทำทางลงอยู่ครับ โอ้ย โอ้โห โอ้ยลืมมองทางเดินครับโอ้ เหยียบน้ำเลยน้ำที่มันออกเหยียบ เดี๋ยวดูก่อนครับเขาจะเก็บยังไงเนาะนี่ อ๋อ กับพี่ช่างปุ๋งครับ เก็บแบบงามๆเก็บแบบเนียนๆเก็บแบบเนียบๆครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดครับทีมงานของเรา น้องเขียวของเราก็ ทางศูนย์ก็ได้มาถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วครับ รอบ500 ชั่วโมง ก็มาถ่ายไปได้ประมาณ2 วัน อันนี้ก็ล้วงมาตอนนี้ผมอยู่ ชั้น2ครับผมอยู่ตรงชั้น2เราลงมาข้างล่าง ค่อยๆปาดครับปาดเนียนๆปาดเนียบๆ แดดออกแล้วครับพี่ๆ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็ขอลาพี่ๆเพียงแค่นี้ก่อนครับ ถ้าสนใจ อยากจะขุดก็ ติดต่อสอบถามได้ครับทางปรีชาเจริญทรัพย์ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ พี่ๆติดตามรับชม ช่องของผมนะครับ ครับผมขอบคุณครับ